วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับเกมใหม่อีกหนึ่งเกมฝีมือคนไทย ชื่อเกม Hometown Store เกมบริหารจัดการร้านโชห่วยไทยยุค เก้าสิบ เกมนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่งขึ้น Steam สดๆร้อนๆ หรือเพิ่งมีการโปรโมทนั่นเอง โดยมีการพัฒนาจากทีมไทยชื่อทีม Circle Cat แน่นอนอย่างที่บอกเกมนี้เป็นเกมแนวบริหารจัดการ จึงได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ Simulation แล้วก็ Management ก่อนจะเข้าเรื่องเกมเดี๋ยวขออธิบายก่อนนิดนึง เพราะอาจจะมีน้องๆบางคนงงว่าโชห่วยแปลว่าอะไรคะพี่ ร้านโชห่วยคืออะไรหรอ เกิดมาไม่เคยได้ยินเลย ร้านโชห่วยก็เหมือนร้านสะดวกซื้อหรือขายของชำขนาดเล็ก feel คล้ายๆเซเว่นแต่มาก่อนการอะมาก่อนเซเว่นซะอีก ในร้านร้านหนึ่งอาจจะขายสินค้าได้หลากหลายประเภทมาก อาจจะเยอะยิ่งกว่าเซเว่นด้วยนะ แล้วทำไมต้องเรียกว่าโชห่วย ซึ่งคำว่าโชห่วยจริงๆมีรากศัพท์มาจากภาษาจีน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นจีนกลางหรือจีนแต้จิ๋วนะจ๊ะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ถนัดภาษาจีนเหมือนกัน แต่มาจากภาษาจีนแน่นอนไม่ใช่ภาษาไทยนะจ๊ะ กลับมาเข้าเรื่องเกมของเราดีกว่า Hometown Store ตอนนี้ฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับทีมพัฒนาทีมไทยทีมนี้กันก่อน Circle Cat อ่านจากบทสัมภาษณ์ของ Online Station ที่เขาไปสัมภาษณ์ Circle Cat กันมาเนี่ยทำให้รู้ว่าทีมงานนะมีน้อยมากเว้ย ซึ่งแกนหลักๆอ่ะมีแค่สองคนเอง แต่ก็อาจจะมีเพื่อนๆที่มีความรู้ด้านอื่น มาช่วยด้านงานศิลป์ ด้านคอนเทนต์ ด้านดนตรี เพราะตอนนี้ Circle Cat เนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นของสตูดิโออินดี้เล็กๆอยู่เลย แล้วก็อาจจะด้วยประสบการณ์ที่เขาจะเคยเล่นเกมแนวบริหารจัดการมาเยอะแล้ว แล้วเขาก็ชอบแนวนี้มาก ซึ่งเขาจะยังไม่เคยเห็นในรูปแบบของความเป็นไทย หรือเป็นสไตล์บริหารจัดการแบบไทยๆเลย ก็เลยได้ไอเดียเนี้ยมาทำเกมนี้นี่แหละ โดยทีมงานบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยหลักอะคืออยากให้ผู้เล่นทุกคนอะเข้าถึงเกมนี้ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เล่นเกมหรือคนที่ไม่เล่นเกมก็ตาม ยังไงอย่างน้อยคนที่แวะเวียนมาเห็นนะจะต้องรู้สึกถึงความอบอุ่นแบบสไตล์ไทยๆเราอย่างแน่นอน ส่วนฟีเจอร์หลักของเกมก็จะมีการอ่ะต้องบริหารจัดการร้านโชห่วย ไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำอัดลมของเล่น หรือจะเป็นของใช้ในบ้านที่เราเคยเห็นกันเป็นประจำ แล้วก็ต้องบริหารจัดการสต็อก สร้างกำไรขยายกิจการ นอกจากนี้ยังต้องสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยนะ ไม่แน่ว่าลูกค้าประจำเนี่ยอาจจะมีในส่วนของเรื่องราวหรือ quest ย่อยต่างๆ เพื่อช่วยให้เรามีข้อได้เปรียบในการหาสินค้าพิเศษมาขายอะไรแบบนี้ก็ได้นะ นอกจากนี้ยังต้องมีการคอยสำรวจชุมชน ติดตามข่าวสารบ้านเมือง เพราะว่ามันส่งผลต่อราคาตลาดไงล่ะ และสุดท้ายก็ต้องมีเป้าหมายในการเติบโตของร้านนะคะ การทำธุรกิจนะคะ อาจจะเริ่มจากแค่เป็นโชห่วยเล็กๆ ปักซอยแถวบ้าน นำไปสู่อนาคตก็อาจจะกลายเป็นร้านสะดวกซื้อประจำเมืองหรือประจำประเทศเลยก็ได้ฮัมเป็นไปได้ไหม ในส่วนของการนำเสนอภาพกราฟิกแล้วก็ sound จะเป็นแนว Pixel ทู ดี ให้โทนอบอุ่นอุ่นๆ เหมือนกับมีความแบบเป็นกันเองอยู่แถวบ้านเรานี่แหละ ในส่วนของเพลงและเอฟเฟกต์นี่ส่วนใหญ่จะเป็น sound แนวตลาดชุมชนยุคก่อนๆ อาจจะมีเสียงลูกค้าเสียงประตูร้านเสียงนับเงินอะไรต่างๆ ต้องมาคอยดูกันต่อไป แน่นอนภาษารองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ทีมงานบอกว่าตั้งใจจะให้ลงทั้ง PC iOS แล้วก็ Android ด้วย แต่เบื้องต้นเนี่ยจะเอาลง PC ก่อน แล้วเดี๋ยวลงในส่วนของ iOS กับ Android ในภายหลังนั่นเอง จริงๆ ช่วงนี้ฉันก็แอบเข้าไปดูในเพจของเขาอยู่นะ เห็นมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับการเพิ่มตัวละครไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลูกค้าแบบใหม่ๆต่างๆ
กลุ่มเด็กแว้นที่ขาดเอกลักษณ์ มองไม่ออกว่าเป็นลูกค้าแบบไหน เลยเพิ่มท่าลู่ลมเข้าไปกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจไว้ขี่เล่น งั้นงั้นกลุ่มผี มีดีแค่ลอยตัว เลยต้องเพิ่มความน่ากลัวใส่เข้าไป
ดูมีหลากหลายแล้วก็เยอะมาก ขออนุญาตปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์สั้นๆ สาม ข้อจาก Online Station ที่ได้ไปสัมภาษณ์ทีม Circle Cat กันนะคะ ข้อแรกผู้สัมภาษณ์ถามว่าทางทีมงานเนี่ยพบปัญหาและความท้าทายอะไรบ้างระหว่างทำเกมนี้ พวกเขาก็ตอบว่าจริงๆปัญหาหลักอ่ะคือยังเป็นทีมเล็กๆอยู่และต้องทำงานกันหนักมากทำให้ตอนนี้ก็เลยยิ่งมองหาสปอนเซอร์ที่จะมาช่วยสนับสนุนในการพัฒนาเกมนี้ด้วย และถ้ามีใครสนใจแล้วก็สามารถติดต่อมาสนับสนุนเกมนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาหรือจะเป็นการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อหาของเกมก็ยังได้ ข้อที่สองผู้สัมภาษณ์ถามว่างั้นถ้าเกิดเราต้องการจะช่วยเหลือทีมพัฒนาเกมเนี่ยเราสามารถจะช่วยยังไงได้บ้าง ทาง Circle Cat ก็บอกว่าคำตอบที่ง่ายที่สุดเลยก็คือแค่กด wish list ใน Steam หรือติ๊กถูกตรงเกมที่เราอยากได้นั่นเอง แค่นี้ก็เป็นการช่วยเหลือง่ายๆได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันนะ และสุดท้ายอยากฝากอะไรถึง gammer ชาวไทยและแฟนๆทุกคนที่รอคอยเกมนี้อยู่บ้างเขาก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนรอคอยสนับสนุนอยู่ และอยากให้ทุกคนลองเปิดใจเล่นเกมนี้ดูจะได้รับความสนุกในสไตล์ไทยๆกัน หวังว่าเกม Hometown Store จะเป็นเกมที่สร้างความทรงจำดีๆ และทำให้ทุกคนได้ย้อนกลับไปคิดถึงในช่วงเวลาเก่าๆในสมัยก่อน
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบ
ตอนนี้ร้าน Hometown Store หรือร้านบริหารเกมโชห่วยไทยยุค
อีน้องคน
เก้าสิบ ยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพจหรือกด wishlist เป็นเกมที่อยากได้ใน Steam กันก่อนได้ เพื่อเป็นกำลังใจและคอยสนับสนุนนักพัฒนาเกมไทยด้วยกันนะคะ หรือใครต้องการติดตามข่าวสารของเกมนี้หรือเกมอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่องดิฉันเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้า แต่ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังใหม่ บายจ้า